อ่ะ มาดูรังนกแท้ ตานกกระจอกเทศ
บ้านนก VIP
<laughs> ได้ใส่ยังไงนะ โอ้ มีฮอดบุหรี่ครับ
บ้านนก VIP เลยนี่
ไอ้ยา
นี่
นี่ โอ้
เอา มาทางพุ้น
แจ๋วจัด นี่ครับ สองผัวเมียก็ทำสองคนเลยครับ แจ๋ว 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 มันเป็นแหล่งผสมผสาน
เฮ้ย มันสูงเกินไป
ห่วย
เออ
มันสิไปห้อยใส่หยัง
เอ้า ห้อยใส่นี่ดิ นี่ดิ เนี่ย
ดีดี
คิดเป็นตะขอตัวเอสก็จบละ
นี่มัดนี่
บ่ได้ตามแบบที่คิดไว้จักอย่างเลย
เออ
เอ้า วิธีดีกว่า เฮ็ดแบบแซมว่าดีกว่า
อีกหนึ่งอันตรงนี้ แบบผสมผสานนะคะ
ใกล้ประสบความสำเร็จ
จากข้างในหรือจากข้างนอกวะ
ข้างในก็เอา นี่ก็มัดเนาะ
แจ๋ว อยู่แล้ว
ไปทางพุ้นหลายแท้
ยังไม่อีกว่า
ได้ปะ มัดจังไงวะนี่
คือของหมาเหรอวะ
เออถ้าเลี้ยงหมาหมาก็อยู่ได้อะ เพราะอื่นเลี้ยงนก แต่มันเบาได้มันก็สิว่าให้กูมาอยู่บ้านอิหยังแบบนี้วะ
กูอยู่บ้านนู้นก็ดีอยู่แล้ว <laughs> คอกสวย
สวยแล้วเขาสร้างไว้จักมื้อน่ะ นก
นี่นะครับ ที่นกจะตายก็เพราะนี่นะครับ บินตามเลยเนาะ หัวทิ่ม โอ้โห แม่จ๋า แม่จ๋า ตายห่าเลยนก
ใช่ได้ยินเสียงยังสิว่ามันตายอีหลีแท้ๆ ที่แรกว่าสิเฮ็ดเป็นกรงแล้วเอาไปห้อยไว้ข้างห้องนอนคือสิบ่ได้นอนมันก็สิแม่จ๋าเบิดมื้อเบิดคืน หน้าดีกว่าเนาะ
แล้วประตูทั้งเนี่ย อันนี้เวลาเปิดก็ ออกมาลูก
บ่ทางนั้นแหละเป็นทางหน้า เปลี่ยนจงเปลี่ยนแจกหยัง เอาหอยกันตรงกลาง
ของอันก็พอแล้ว อยู่แล้ว เออ นี่
ดึงลงเดี๋ยวอันนี้มันสิหลุด
<laughs> ความมาตรฐานสูงครับ
เฮ้ย อ้วนเอาอีกหนึ่งอันได้ไหม
มาทานมาทาน
เอาอีกหนึ่งอันได้ไหม
ฮะ
ก็ทำตรงนี้หนึ่งแล้วก็ตรงนี้หนึ่งแล้วก็ได้ห้อย บ้านมันด้วย ขยับมาอีก
ไปยากหยังเวลามุงนี่ก็ใส่อันนั้นดิเอาอันนี้อิหยังมุงเนี่ยสังกะสีบ่
อืม ขยับมาอีกลูกขยับมาอีกว่าบ้านเราจะใกล้กันไม่ได้ หามึงเอ้ยบุดนี่วะ
ที่เด็ดที่เด็ด
แหลมจิบหาย
หึ
<laughs> บ่ได้ซอยหยังเลยตัวนั้น
เดี๋ยว
อืม
เออทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ
ยาว
แล้วก็ หลังหนึ่งอีกตรงนี้
เห็นแต่เกาะอันนี้เนาะปึ๊บ อันนี้หลุดลงพลั่ว
หนีไปเลยจ้ะ ต้องตีตรงนี้อีกอันนึงมันบอก
อืม
นั่นแหละแล้วทีนี้เดี๋ยวเราก็จะให้เธอทำแบบนี้แล้วก็เพราะมันมีที่ห้อยของมันแบบนั้นอีกสองอัน แล้วก็มีกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกิ๊งอีกหนึ่งอัน
โอ้
อ๋อ
ยังมีความน่ารัก
เดี๋ยวตอนนี้บ้านมันยังไม่มาใช่ไหม
เลย
เราก็ใส่อันนี้ไปก่อน
ได้เกาะได้เนี่ย
นี่มันเกาะบ่ได้ว่ะเพราะมัน
มันต้องเกาะตรงกลางเนาะ
มันตรงกลาง
โอ้ <laughs> พัง
โอ้ เนี่ยแล้วก็มากลุ่มอันนี้เดี๋ยวก็
มันไม่ได้พังมันหลุด
โอ้ มือไม้อ่อนนะเนี่ยเมื่อคืนทำงานหนัก อืม
ไม่ได้อะไรเลย นี่ตรงนี้มันหลุดจากอันนี้เว้ย เราบีบอันนี้ไม่แน่นเว้ย
ไม่เสร็จหรอกครับวันนี้ มาแล้วมาแล้ว เอานกมานี่มันจะอยู่ใส่ก่อนเนี่ย ฮะ
มันมีมึงดูหรอ
ไม่มีมึงดูแล้ว ค้างไว้ในบ้าน
ฉีชัว ช่วยกันหาจุมได้กู จับโยนนกออกไปนอกบ้านแมวยุ่ง ตาย เฮ้ยเอ็งบีบตรงนี้ให้เขาหน่อย
โอ้ยก็เอามือตัวเราบีบเอาเนาะ
บีบบ่ได้นะสู
จะเป็นอยากใส่ดิ มา
ไอ้ยะ
แซมดูมันมีไฟด้วยนะ
โอ้ มันคือสีดีใจด้วยเนาะ
เฮ้ยเอาลวดไหมไอ้อันนี้ สิตัด เอาแต่ส่วนมันเอาส่วนมันมา
เดี๋ยวเรา จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
เราห้อยไว้ก่อนนะ
บ๊ายบายครับ ไม่รู้จะเสร็จวันไหนครับ
นี่ นี่
ประมาณอาทิตย์หนึ่ง
อีกอาทิตย์หนึ่งพุ่นละ นกก็นอนในห้องเจ้าไว้ก่อน มันจะเกาะจังไหนเนี่ย
มัน
ฮะ
ก็ตรงนี้บอสเอาไปไว้ข้างในตรงกลาง
แล้วเป็นหยังคือใส่ยางเอา
ก็ห้อยไว้ก่อน เฮ้ย อันนี้มันสีได้อยู่ว่ะ
<laughs> ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เออ